เคนเซลกับเกนเทลมาบ้านขนมปังขิงค่ะ
ระวังระวัง
ดูดู มันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ไง ดูสิ โอ้ แม่เอ้ย นี่หน้าบ้าน นี่หน้าบ้าน ไปไปไป
เมียเดินตามมาเนาะ
โถ เมียเดินได้ ดูสิ โอ้โห นี่ค่ะ ถ้าเข้าไปอีกนี่รถนี่คือแบบได้ทำสีทั้งคันแน่นอนดู อืม
ขวดนะมันมีมายาลาบ
จ้า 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 รู้จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน เฮ้เนี่ย <laughs> มันเข้าไม่ได้เนี่ย อะไรเนี่ยลูก อ๋อ
มาเดินตามทางที่มาเดินตามทาง
โอ้โห ดูสิ ไอ้นี่ไง ไผ่ ไผ่ มันกันไว้ไม่ให้ใครเข้าเนี่ย ดูดิ <laughs> โอ้โห นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมีจะดู หญ้า กี่เมตร เมตร เมตรเท่าไหร่ ที่รักเมตรเท่าไหร่ เมตรเจ็ด ประมาณเมตรห้าได้มั้งเนี่ย
ถึงรอบเลย จะไม่พลาดก็มีหนู
อือหือ ดู สุดๆ <laughs> ต้องแหวกทาง
ขาสูงนะเป็นมายาลาบเกาะขา
ใช่ นี่ นี่คือมายาลาบที่แบบเกาะขานะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ย ตายแล้ว นี่ ปกคลุมไปหมดเลย แก้วมังกรฉัน นู่น มองอะไรไม่เห็น อือหือ มะม่วง <laughs> มีทุกชนิดนะคะที่นี่มายาลาบอ่ะ เนี่ย สวยไหม สวยไหม ร้าย นางร้ายจะตาย มอน ว่าไงลูก ลูกแม่ โอ้ย ลูกมันร่วงไปหมดละ อืม กิ่ง อะไรคะ เออจริง โอ้โห ขมิ้น เนี่ย อือหือ
เข้าไปท้ายสวน
เชฟเพิ่งเปิดประตูเหรอคะ
เปิดแล้วเพิ่งเปิด
อ๋อ ดู ขี้นก นี่แหละ นานๆ ถ้ามาทีจะเป็นแบบนี้ค่ะ มหากาพย์ อุจจาระนกแห่งประเทศไทย
ดูหน้ากระจก
ค่ะ โอ้โห ดูดู สุดๆ ดูหลังบ้านบ้าง โอ้ย มันข่วนขาเจ็บ ข่วนขาเจ็บไปหมดเลย หลังบ้านค่ะ นี่ อืม ยอ อือหือ อือหือ ทำอะไรไม่ไหวละค่ะอย่างเงี้ย ชีฝรั่งยาวยืดเลย กุหลาบฉัน กลายเป็นตำลึงไปแล้วมั้งเนี่ย อือหือ มะเขือ ดูกะเพราสิ กะเพราแซงมะเขือ โอ้ย นี่มะม่วงเบา โอ้ย โอ้โห โอ้โห น่ากลัว น่ากลัวมาก โอ้ย โอ้ ทางเดิน นี่ตรงนี้เป็นทางเดินนะคะ เป็น เป็นดินที่ถมใหม่ แม่เจ้า แม่เจ้า ดูสิ ว้าว ได้กล้วยเครือหนึ่ง กล้วยเครือหนึ่ง โอ้ สุด สุด อือหือ อือหือ แน่น แน่นมาก งานเยอะค่ะ งานเยอะค่ะ เนี่ยแหละนะ เนี่ยพออาทิตย์หน้านะชาก็ไม่ได้มาละ ใครจะช่วยสามี เพราะว่าอาทิตย์หน้านะชาเริ่มเรียนคลอสครูโยคะแล้วค่ะ เสาร์อาทิตย์ อืม เดี๋ยวขอตัวไปช่วยสามีก่อน